เขาจะพาหนูมาดูชุดแต่งงานแต่งงาน สวยครับสวยครับ
เริ่มเลย
เอาคำถามอะไรก่อนครับ มีใครแนะนำไหมมีใครแนะนำไหม
Kambum จะสูงกว่าพีทหรือเปล่านะ นึกออกไหม
เรียบร้อยน้องเรียบร้อย รูปที่ขึ้นมารูปแรกรูปที่ไปใส่บิกินี่ที่วังเวียง แล้วมันเป็นข่าวเลยช่วงนั้นมันเป็นข่าว จำได้เลยว่าตอนแนะนำมาบอกว่าลองไปคุยกับแม่เขาสิตลกดีนะ
สองอาทิตย์ขอเป็นแฟนเลย
เขาบอกว่าเขาว่าถูกใจ
ใช่อ่ะใช่อ่ะ
ตกใจแต่ก็โอเคโอเค
ก็อยากขออวยพรให้พีทกับ Kambum นะคะ ก็ให้ขอให้รักกันนานๆนะคะ ขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ในวันนี้ สวัสดีค่ะ
อ่ะใช่โยใช่โย